โยทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะไปเอาเสื้อยืดแบรนด์ Street High End อย่าง Off-White นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสื้อยืดเท่ๆเนี่ย มันเป็นยังไงปะ สวัสดีครับ ผมพี่ท็อปจาก ulooktop นะฮะ ตอนนี้ผมได้ของมาเรียบร้อยแล้วก็คือเจ้ากล่องนี้เลย เป็นเสื้อยืด Off-White สีขาวบอกไว้ก่อน แต่ว่าลายอะไรยังไม่บอกนะฮะ เดี๋ยวเรารอไปดูลุ้นๆ พร้อมๆกัน เดี๋ยวผมจะต้องแกะกล่องตัวนี้ก่อนไปหาที่แกะกล่องกัน ตอนนี้เราจะมารีวิวเสื้อแล้วนะฮะ นี่ก็คือถุงเสื้อ เดี๋ยวผมเปิดออกมาให้ดูเลยดีกว่า เท่าที่ดูนี่บอกเลยว่าเสื้อดูแบบ clean clean สวยมาก นี่ก็คือตัว Off-White SS20 ตัว Airport Tape นะฮะ เสน่ห์ของเสื้อตัวนี้ใช่ไหม คือความ oversize ของมัน แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเนี่ย โลโก้มันจะเป็น Airport Tape ถ้าเกิดสังเกตดีๆเห็นปะจะมีความแบบเนี้ย มีคำนู่นนี่นั่นจะมีให้ใส่ด้วยนะฮะว่าวันที่เท่าไหร่แล้ว flight อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเทปแบบนี้ที่แปะตามพวกกระเป๋าเวลาเขาบินกัน เฮ้ยมันเท่อะตัวเนี้ยมีความแบบเป็น X แล้วก็นี่ที่มีแบบเป็นลูกศร แต่ว่าต้องไปรีดดีๆนะแบบเนี้ย สวยอะตัวนี้ ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ 260 ยูโร จริงๆแล้วอะเสื้อ Off-White ส่วนมากนะฮะ ตัวที่ขายดีสุดจะเป็นพวกแบบเสื้อยืด แล้วก็จะเป็นแบบสีขาวเสื้อยืดอย่างเงี้ยกับสีดำจะหมดไวมาก อาจจะหายากหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันตั้งแต่แบบ SS แล้วไง ตอนนี้มันเป็นแบบเปลี่ยนช่วงแล้วอะผมสั่งมาตัวนี้เป็นไซส์ L ซึ่งจริงๆคิดว่าน่าจะคิดผิดแหละ เพราะว่าไซส์ L มันดูใหญ่เกินไป จริงๆ น่าจะไซส์ M หน่อย แต่เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกัน มาดูตัวพวกเนื้อผ้ากันนะฮะ เนื้อผ้าเนี่ยน่าจะเป็นแบบ cotton มั้ง 100%ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวต้องลองดูว่าป้ายมันเขียนว่าอะไร
และนี่ก็คือป้ายนะฮะ ก็จะเป็นโลโก้นี้เลย เปิดมาก็จะบอกเป็นไซส์เห็นไหมไซส์ L แล้วก็จะบอกด้วยว่าใช้ความร้อนประมาณเท่าไหร่ในการซักนะฮะ รีดได้ ส่วนตัวนี้มีอะไรอีก ที่เขียนมาบอก อ๋อ ก็เป็นภาษาทั่วไป และหน้าสุดท้าย ก็คือนี่เลย ป้ายนี้นะฮะ ก็จะเขียนเลยว่า make in Portuguese
นี่เสน่ห์ของมันคือเนี่ยต้องมีสายแบบนี้ มันตัวนี้เห็นป่ะที่ผมใส่ ก็เป็น Off-White แล้วก็มีตัวนี้เหมือนกัน อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าป้ายมันเขียนว่าอะไรนะฮะ ดูก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเนี่ยส่วนมากบางคนเก็บไว้นะก็คือแบบไม่ถอดแต่จริงๆแล้วมันต้องถอดว่ามันเกะกะมากเห็นปะ มันต้องถอดอะจริงๆไหนวะ ความเจ๋งของมันก็คือเนี่ยจะมีการสกรีนปริ้นลงไปว่า off ด้วยอักษรฟอนต์นี้นะฮะ สวยดีเพราะว่าอันแบบบางอันนะส่วนมากจะเป็นแบบนี้เห็นปะจะเป็นคำว่า off white แบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้ก็มีความเป็น off ตัวเดียวก็ดู clean clean ดีแบบเฮ้ยมันสะอาดดีว่ะ ด้านนี้มันสวยมีความแบบขาวน้ำเงินดำอย่างเงี้ยเทปกาวดีๆ ตัวนี้ถ้าซักต้องระวังนิดนึงนะมันมีความแบบมันน่าจะพังง่ายอ่ะเขาเขียนมาเลยว่าเป็น Spring Summer 20 Man Collection จี๊ดจ๊าดเดี๋ยวผมจะไปใส่ให้ดูดีกว่านะฮะสำหรับเสื้อตัวนี้ไม่มีอะไรให้พูดมากกว่านี้ละไป และนี่ก็คือ outfit ของชุดนี้นะฮะ เห็นเลยว่าหลังจากที่ผมใส่ไปแล้วอ่ะ มันตัวใหญ่มาก มันมีความแบบ oversize มาก นี่แค่ไซส์ L วะเนี่ย แต่ขนาดนี่มันคือแบบ XXL เลยอะเป็น oversize แบบเบิ้ลๆมาก จริงๆสำหรับผมน่าจะประมาณไซส์ M หรือไซส์ S ประมาณเนี้ย แล้วมันก็จะได้ไม่ยาวเกินไปดูนี่ดิ คือแบบเสื้อยาวมากพื้นที่เหลือเกินนะฮะ แขนก็แบบจริงๆ แขนมันยาวขนาดเนี้ย เห็นปะมันแบบแขนตกเลยอะ ก็สวยดีตัวนี้สำหรับตัวรุ่น Airport Tape เนี่ยก็สวยดีอ่ะมันดูมีสไตล์ดีตรงนี้ แล้วก็เส้นมัน clean ดีด้วย ผมว่าสีขาวเนี่ยแหละ work สุดแล้วกับโลโก้ตัวนี้นะฮะ ที่มันโคตร clean มันเจ๋งเป้งดี แค่ขนาดใหญ่ไปนิดนึงสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ กับการมารีวิวเสื้อตัวนี้ Off-White Airport Tape SS20 นะฮะ แหมมันช่างเท่จริงๆ นอกจากที่มันจะตัวใหญ่เกินไป ไปแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องไปละ บ๊ายบาย